มีใครกำลังรอเกมล่าแย้ในตำนานของ Capcom เกมนี้กันอยู่ไหมครับ คลิปนี้แว่นกลมจะขอมา review ในแบบฉบับของตัวเองให้ทุกคนได้ฟังกับเกม Monster Hunter Wilds ล่าอสูรในแดนเถื่อน ชื่อนี้เข้าไหมนะ ช่างมัน แต่ขอบอกก่อนนะครับว่าทั้งหมดเนี้ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวกับสิ่งที่ได้เล่นมาจริงๆนะครับ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดสามารถคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะ ในเรื่องหลักของตอนเป็น beta test นี้ ผมไม่ชัวร์นะครับว่าตอนเกมออกมาจริงๆแล้วอะเนื้อเรื่องยังคงเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือเขาจะมีการปรับแต่งอะไร แต่ในเนื้อเรื่องตอนนี้เราจะโดนเรียกคุยโดยฟาเบียสครับ น่าจะเป็นหัวหน้านายพลอะไรสักอย่างหนึ่ง
Reputation precedes you,
มาคุยเรื่องของดินแดนต้องสาปกัน
I trust you know
ซึ่งฟาเบียสอ่ะเขาได้ไปช่วยเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่จากดินแดนนั้น ที่เขาคิดว่ามันไม่มีคนที่อาศัยอยู่แล้วบนเกาะนั้น ปรากฏว่าเจอเด็กคนนี้แล้วเด็กคนนี้ก็บอกว่าเขาอ่ะมีหมู่บ้านอยู่ที่นั่นนะ ซึ่งคนกลุ่มนั้นเรียกตัวเองว่า The Keeper ครับ
Keepers. He said they have a
ตอนแรกฟาเบียสก็ไม่อยากจะเชื่อว่าโอเคมันมีคนอยู่ตรงนั้นจริงๆ
mysterious composition
แต่หลักฐานก็คือสร้อยคอที่เด็กคนนั้นห้อยคอไว้อยู่ตลอดเวลา
suggests
มันไม่มีอยู่ในดินแดนปัจจุบันที่เขาอยู่กัน
as for how
Sir?
เราก็เลยต้องรับหน้าที่เป็นผู้สำรวจหรือเป็นนักล่า
monster had forced
ที่ไปยังดินแดนต้องสาปอีกครั้งหนึ่งเพื่อตามหาคนในหมู่บ้าน
and he
และสัตว์อสูรที่ทำลายหมู่บ้านนั้นครับ ในการเดินทางของเรานะครับ เราจะไม่ได้เดินทางไปแค่คนเดียวครับ แต่จะมีคณะแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญเส้นทางมาด้วยครับ จะเป็นผู้หญิงคนใส่แว่นคนนี้ชื่อว่าอัลมา
Hello, my name's Alma.
รวมไปถึงเด็กที่ฟาเบียสเขาได้ช่วยไว้ครับ ชื่อว่านาตา
Come on.
หรือนาจา
It's okay.
สักอย่างแหละ
How are you? Great.
และการเดินทางของภาคนี้ก็ได้เริ่มขึ้นครับ ต่อมามาเริ่มในส่วนของการสร้างตัวละครกันดีกว่าครับ ระบบสร้างตัวละครของภาคนี้ ผมต้องบอกว่าสำหรับผมมันว้าวมาก ว้าวมากจริงๆ ไม่คิดว่าเกม Monster Hunter จะทำระบบแบบนี้ออกมาให้ละเอียดได้ขนาดนี้ครับ ซึ่ง preset แต่ละตัวละครมีความโดดเด่นเป็นของตัวเอง ที่เราสามารถมาปรับแต่งอย่างอื่นได้ต่อ แม้กระทั่งเสียงพูด รูปทรงจมูก รูปทรงปาก โหนกหน้า โหนกแก้ม ทุกอย่างครับ เราสามารถปรับได้หมดเลย ผมยอมรับจริงๆว่าผมใช้เวลาการแต่งตัวละครไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ เกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะ เพราะมันแต่งแล้วมันสนุกมันเพลินมาก เหมือนเป็นเกมแต่งตัวละคร มากกว่าการที่เราจะไปล่าแย้หรือล่ามังกรอีกอะ คือแม่งเพลินจริงครับ อันนี้ ต่อมาเรามาดูระบบเสียงกันดีกว่า แบบผมว่าแฟนๆมอนฮันตัวยงเลยนะ หรือใครก็แล้วแต่ที่เล่นมอนฮันมานานแล้วอะต้องว้าวกับตรงนี้คือเมื่อก่อนอะจะแค่เลือกโทนเสียงว่าเฮ้ยย่าอ้าโออะอะไรประมาณนี้ แต่ภาคนี้ตัวเราพูดได้แล้ว ดู
You're okay now.
โคตรเจ๋ง ชอบอ่ะ โอ้โห แบบซึ้งน้ำตาจะไหลเลย และเป็นอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตัวละครของเราสามารถปรับโครงสร้างของหน้าได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตาเป็นจมูก หรือเป็นส่วนไหนๆของร่างกาย เช่น กล้ามหน้าท้อง สีฟัน เราจะปรับให้เหลืองให้ดำให้แดง แบบนี้เราได้หมดเลยนะ เป็นไงครับ ตรงนี้ทุกคนว่าไง สุดไหม ผมว่าสุดนะ แบบปรับขนาด เอ้ย ปรับสีฟัน แม้กระทั่งปรับคราบของสีฟัน หรือว่าปรับกล้ามหน้าท้องได้อย่างเงี้ยโหแม่งแบบ อืม ผมว่าระบบสร้างตัวละคร Capcom หรือมอนฮันทีมงานเขาอะคิดแล้วออกแบบมาดีมากครับ คือมันละเอียดกว่าเดิมมาก ผมชอบครับ สร้างตัวละครหลักของเราไปแล้ว ต่อไปก็ต้องแมวผู้ช่วยเราครับ ปาริโก้ ภาคนี้เหมือนเพิ่มมาอีกแล้วอะแมวพูดได้ เราสามารถปรับได้นะครับว่าเราอยากให้แมวพูดภาษาแมวเหมือนเดิม หรือจะให้พูดเป็นภาษามนุษย์เลยก็ได้ ซึ่งมันตื่นตาตื่นใจมาก ผมก็เลยเลือกเป็นภาษามนุษย์นะ แล้วเนี่ยผมชอบแมวหน้าไอตาตีอย่างเงี้ย มันเหมือนไอตีอะที่อยู่ใน TikTok อะไม่รู้ว่าทุกคนเคยดูเปล่า เดี๋ยวผมขึ้นเลยไว้ให้ ซึ่งตรงแมวอะทุกคนปรับได้อิสระเหมือนกันเลยนะครับ จะปรับขนสั้นขนยาวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็น type ที่บอกว่าไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น คนในโพสต์แต่งตัวละครให้เป็นตัวปิกาจูเลยนะ โคตรเจ๋ง Cinematic หรือ cutscene ของมอนฮันภาคนี้ครับ ยอมรับเลยว่าทำออกมาดีมาก ดีประมาณไหนหรอ ดูจากนี้เอาครับ
You're okay now.
มาในส่วนของแผนที่ภาคนี้กันนะครับ จะบอกว่าเขาเป็นเหมือนกับสามมิติด้วยนะ มีการสามารถทิวดูได้ระดับความชันความสูงอะไรประมาณนี้ และการเดินทางของภาคนี้จะเป็นแบบ Open World แล้วนะครับ ทำ quest เสร็จตัวละครเราจะไม่ได้ warp กลับแคมป์แล้วนะ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะ warp กลับเอง หรือจะรับ quest ต่อ หรือจะเดินสำรวจ map ต่อ จะแบบไหนก็สามารถทำได้เหมือนกันหมดเลยครับ และด้วยตัวเกมที่เป็น Open World ครับ เราไม่ได้แค่อิสระแค่คนเดียวนะ รวมไปถึงมอนที่เป็นระดับบอสด้วยครับ อย่างเงี้ยออกมาเดินเล่นได้เลย เราก็จะเห็นว่าบอสเขาออกมาเดินเล่น เราสามารถเข้าไปตีเก็บ quest ได้ หรือแม้กระทั่งตอนที่เรากำลังสู้อยู่ครับ สภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงกระทันหันทันที มีสายฟ้าผ่าลงมา เราโดน damage ด้วยนะทำไปเล่นไป หรือแม้กระทั่งฉากดำน้ำที่มุดไปอีกทางหนึ่ง ข้างล่างก็สวยมากครับ beta ครั้งนี้คุ้มมาก สลิงในเกมนี้ เราจะไม่ได้ใช้แค่ในการยิงกระสุนใส่ monster นะครับ แต่เราสามารถใช้ในการเก็บ item ได้ด้วย ซึ่ง item จะอยู่ไกลแค่ไหนเนี่ย ผมก็กดเล็งแล้วกดใช้สลิงดึงมาเลย เห็นไหม ง่ายสะดวก เป็นระบบที่เพิ่มมาแล้วมีประโยชน์มากครับ หรือแม้กระทั่งยิงกับดักนะ ไม่ต้องเล็งเองละ เราสามารถดึงสลิงลงมาโดนมอนได้เลย อีกระบบหนึ่งที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้เลยครับ คือระบบ Focus Mode ตอนที่เราอยู่ในโหมด Focus Mode ครับ เราจะเห็นสีแดงๆอยู่ที่ตัวมอนครับ เราสามารถกดใช้ท่า Focus Strike เพื่อทำให้ปากแผลนั้นอ่ะมันเปิดได้นะ หรือที่เขาเรียกกันว่าการเปิดแผล แล้วผ่านผ่านนั้นก็จะแตก เราจะได้ชิ้นส่วนของมอนมาครับ หรือแม้กระทั่งตอนที่เราขี่ monster อยู่ ถ้าเราจิ้มไปเรื่อยๆ แล้วเกิดมีแผลขึ้นมา ตอนที่เราเข้า Focus Mode เราสามารถใช้ท่าโจมตีหนักตรงนั้น เพื่อเปิดแผล monster ได้เลยแบบนี้ โคตรเท่ Seikret หรือนกที่เราใช้ขี่เนี่ยครับ อยากจะบอกว่าเขาอำนวยความสะดวกผมหลายๆอย่างเลยนะ เช่นการเรียกของผมแบบนี้ คือการเรียกให้เขาเดิน auto ครับ ไปหาบอสที่กำลังหนีอยู่ มันสะดวกมากเลยนะ และการลับคมดาบของเราก็จะไม่เป็นเป้านิ่งอีกต่อไปครับ เพราะเราสามารถลับคมดาบได้บนหลังนกเลย หรือแม้กระทั่งตอนกินยา เนี่ยเลือดใกล้หมดอะตอนเราล้มอยู่สามารถเรียกนกมารับตัวเราได้เลยนะครับ คราวนี้เราก็สามารถกินยาได้ในความเร็วที่ไม่ตกแล้วครับ มอนก็หลบได้ง่ายขึ้นเยอะ สะดวกมาก จริงๆยังเหลืออีกอย่างนึงนะครับ คือเราสามารถสลับอาวุธเป็นอาวุธที่สองได้เลยนะ เช่นอันแรกผมพกดาบ อันที่สองเป็นปืน ก็สามารถสลับบนหลังนกได้เลยครับ เคยเป็นกันไหมครับว่า บางครั้งที่เราออกไปเก็บไอเทมอ่ะ ก็อยากที่จะล่ามอนไปด้วยเนาะ ภาคนี้พอเป็น Open World แล้วทำได้เลยนะ เดินไปเจอบอสหวดไปเรื่อยๆ ปุ๊บ สักพัก quest ก็จะขึ้นมาเลยครับว่า โอเค ล่ามันได้เลย จัดเลยไอ้น้อง ประมาณนี้ พอเป็น Open World แล้ว map ก็กว้างใช่ไหมครับ เราก็ต้องหาจุด warp ให้ได้ ซึ่งจุด warp ของภาคเก่าอ่ะ จะเป็นแคมป์ตามจุดต่างๆ ภาคนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นแคมป์เหมือนกัน แต่แคมป์นี้เราต้องตั้งเองนะ ซึ่งหนึ่ง map ใหญ่นี้เราสามารถตั้งได้สูงสุดแค่สี่แคมป์ครับ ถ้าเราอยากวางแคมป์ไว้ที่ไหน ต้อง manage ดีๆ แล้วก็จัดการดีๆครับ เพื่อให้ครอบคลุมทั้งแผนที่เวลาเดินล่ามอนจะได้ไม่เหนื่อยมากครับ ส่วนวิธีการ warp ก็ตัวอย่างแบบนี้เลยครับ เปิด map ขึ้นมา หาแคมป์ที่เราจะลงหรือบอสที่เราล่าอยู่ตรงไหน ผมมีแคมป์ใกล้ๆตรงนั้นก็ warp แบบนี้ไปได้เลยครับ พอถึงแล้วก็ไปซัดมอนกัน พอพูดถึงการตั้งแคมป์ไปแล้ว การเข้าใช้งานแคมป์ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เราต้องตั้งแคมป์ครับ เช่นการเตรียมยา ตอนที่เราเล่น demo หรือ beta test นี้ไม่ต้องกังวลว่ายาจะหมดนะครับ เพราะเขาให้ยามาเยอะมาก คือเกินแบบโหดูดิ พันกว่าขวดเลยอะคือคุณอยากล่ามอนจนแบบ สี่วันหมดหรือถ้ารวม playstation แล้ว เจ็ด วันอะเอาให้หมดเลยก็เอาให้หมดได้เลยครับ เราสามารถ craft เพิ่มได้ด้วยนะ แต่ผมว่าไม่น่าจำเป็น ส่วนไอเทมที่เป็นอาวุธชุดเกราะ ตรงนี้เรา craft ไม่ได้นะครับ เราต้องใส่เท่าที่เขามีให้ แต่ผลว่าแค่นี้ก็เพียงพอต่อการเล่น demo หรือ beta test ครั้งนี้แล้วครับ อ้อผมเกือบลืมไปของปาริโก้ของเราก็มีนะครับ มีให้ทั้งหมด สี่ ชุดด้วยกัน เลือกได้เลย อันไหนน่ารักก็เลือกอันนั้นแหละครับ ที่เราโดนใจ ผมว่าทุกคนน่าจะกำลังรอ topic นี้อยู่แน่เลยครับ อาวุธมีกี่ชนิด ผมตอบให้เลยนะ มีทั้งหมด สิบสี่ ชนิด แต่ละอาวุธ อืม เหมือนกับว่าจะมี skill ใหม่เพิ่มขึ้นมา หรือบางอันโดนเปลี่ยนไปเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องไปทดลองเล่นกันเนาะว่าใครเป็น main ไหน อย่างของผมเป็น main ดาบยาว ก็จะมีท่าชาร์จมาครับ เวลาชาร์จก็จะได้เกจของดาบขึ้นมาด้วย รวมไปถึงตอนที่เราจิ้มและสับลงมา ก็สามารถกดท่าเพิ่มเติมได้ครับ เป็นท่าออกจะแอนิเมชันสวยๆหน่อย ผมว่าโอเคมากครับ ส่วนอันไหนที่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรบ้าง ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เข้าไปอ่านกันนะครับ เหมือนที่ผมกำลังอ่านแบบนี้เลย ส่วนลิงก์นี้ผมได้มาจากกลุ่มใน Facebook ครับผม การจอยหรือสร้าง quest เล่นกับคนอื่นเป็นไปได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจุดพลุให้เรียกเขาเข้ามาช่วย หรือการที่เราหาห้องว่าเราอยากเข้าไปตบตัวไหน ก็เข้าไปช่วยเขาได้เหมือนกันครับ อย่างในตัวอย่างนี้ผมหาห้องแล้วกดเข้าไปจอยเขานะครับ เมนูแรกคือเราเริ่มเลยให้เดินทางเลย เมนูที่สองคือขอเตรียมตัวอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยว้าไปหาเขา อันนี้ผมก็เลือกเดินทางไปกันเลย พอมาถึงแล้วก็จะมีข้อ Begin Quest ขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็สามารถดำเนิน quest ได้เลย
Have another hunt with no surprises today.
ไหนใครเป็นสายย่างเนื้อบ้างยกมือขึ้นครับ ซึ่งภาคนี้ย่างเนื้อออกมาได้น่ากินมาก เล่นตอนกลางคืนน่ะ เมื่อคืนน่ะหูแบบหู เนื้อแม่งดูดีจังวะ หิวว่ะ <laughs> เป็นยังไงมาดูกันครับ
Doesn't look half bad.
ต่อมา cutscene ของการทำอาหารที่กินแล้วได้ buff นะครับ อันนี้เรื่องส่วนผสมเป็นเนื้อนะ ดูความน่ากินกับความจุยซี่ของเนื้อสิ อืม แค่เห็นตัวละครยิ้มแม่งก็มีความสุขแล้วอะ <laughs> ด้วยความสงสัยครับ ผมเลยย่างปลาบ้าง ดูว่าจะเป็นยังไง เนี่ยทุกคน พอย่างปลาก็กลายเป็นอาหารซีฟู้ดครับ น่ากินไหมใครกลัวแมลงขายาว หรือพวกประเภทแมงมุมบ้างยกมือขึ้นครับ มอนฮันภาคนี้มีโหมดที่ปิดบังตัวละครพวกแมงมุมด้วยนะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนให้กลายเป็นตัวสลามแทน เป็นประมาณนี้ คือมันดูน่ารักไปเลยเนาะ คราวนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ และเล่นได้อย่างแบบไม่ต้องกังวลใจละ ต่อมาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมหลังเล่นไปได้ประมาณสักหกชั่วโมงนะครับ จะบอกว่าดีใจมากนะที่ทำภาคใหม่ออกมาแล้วถึงวันที่ผมได้เล่นสักที แม้ว่าตอนนี้จะเป็นแค่ beta test ก็ตาม แต่ผมว่าสำหรับส่วนตัวเลยนะ สนุกมากครับ มันได้เจอระบบอะไรใหม่ๆ เช่นแบบตัวละครพูดได้อะเฮ้ย ใครจะไปคิดว่า อยู่ดีมันจะพูดได้วะ ปกติจะเป็นเหมือนแค่โบกไม้โบกมือปกติเนาะ ทุกคนอาจจะมองว่า เฮ้ย มันแค่พูดได้ แต่ก็ไม่ได้พูดตลอดนี่หว่า ใช่ครับ แต่ cutscene อย่างน้อยก็เราไม่ได้ยินเป็นใบ้แล้วนะ ต่อมาท่าของอาวุธ อืม ผมคิดว่าที่มีการปรับเปลี่ยนบางอย่าง ลดไปหรือเพิ่มมาหรือเปลี่ยนอะไรไปเลยก็แล้วแต่ครับ ทำให้ระบบเกมมันดูไม่น่าเบื่อนะ ถ้าผมได้เล่นภาค World มาแล้ว แล้วมาถึงได้เล่นภาค Wild แต่ต้องใช้อาวุธที่มันเหมือนเดิม ถ้าเหมือนเดิมทุกอย่างเลย มันก็คงไม่สนุกใช่ไหมครับ มันก็ดูเหมือนกับว่าคุณก็แค่สร้าง monster ใหม่มาให้เราล่า เออ กับอาวุธใหม่ชุดใหม่แค่นั้น แต่ไม่ได้สัมผัสอะไรที่แบบการเล่นที่มันใหม่จริงๆอ่ะ แล้วมันจะสนุกอะไรอ่ะ แล้วอะไรคือภาคใหม่ แล้วก็การ demo หรือว่า beta test ครั้งนี้ครับ เขาต้องการให้เราได้ลองเล่นระบบเกมจริงๆ ว่าก่อนเปิดอ่ะ มันมีอะไรที่มันน่าว้าวกว่านี้ไหม หรือมี feedback ยังไงบ้าง อันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันหมดแหละ แต่มันเป็นระบบเกมที่แบบ เฮ้ย มันดูแปลกใหม่นะสำหรับมอนฮันเลยอ่ะ ผมว่าเขาดูฉีกแนวมาก แล้ว การสำรวจเพื่อหามอนใหม่ๆ หรือเปิด quest ใหม่ๆ มาให้เราได้ทำการล่าครับ ผมคิดว่าในอนาคตอาจจะมีมอนลับหรือตัวอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้มีอยู่ใน quest ในเรื่อง เราก็ต้องออกเดินทางหาเอง เพื่อจะล่าหาของมาใส่ ผมว่าระบบนี้โอเคมากๆเลยครับ ต่อมาเรื่องของการรับ quest ได้อย่างอิสระ เวลาที่เราได้เจอบอสหรือว่าเป็นมอนประเภทตัวใหญ่ครับ ตรงนี้ผมเห็นด้วยเลยนะ เพราะว่าการที่เราได้ล่ามอนโดยที่แบบว่าผมเดินออกไปเก็บน้ำผึ้งอ่ะ ผมเจอมอนเฮ้ยอยากล่าว่ะก็ล่าเลย คราวนี้ก็ไม่ต้องเสียเวลากดเข้าไปในเต็นท์เพื่อเปิด quest ใหม่เพื่อเรียกเพื่อนแล้วก็กว่าจะบินไปกว่าจะโหลดหน้ากว่าจะเดินหามอนอีก มันเสียเวลามากเลยใช่ไหม ภาค World อะลดขั้นตอนการ paint สีแล้ว ภาคนี้ลดยิ่งกว่าขั้นตอนการ paint สีคือการเจอมอนแล้วหวดได้เลย ตรงนี้แบบหืม โคตรสนุก <laughs> แต่ว่าตัวเกมครับ ยังคงมี concept เดิมนะ ถ้าคุณรับ quest มา แล้ว quest นั้นบอกให้คุณตายได้แค่สามครั้ง ก็สามครั้งจริงๆนะครับ ถ้ามากกว่านั้นคือ quest ล้มเหลวทันที แต่ไม่แน่ใจนะว่าตอน quest ล้มเหลวอะตัวละครเราอะจะได้กลับเมืองหรือว่ากลับแคมป์ไปเลยหรือเปล่า เพราะตรงนี้ยังไม่เคยล้มเหลวเลยอะเป็นไงขิงไหม ส่วนภาคนี้สิ่งที่หายไปนะครับ แล้วผมคิดว่า อยากให้เอากลับมาเลยจริงๆอ่ะ คือการเกาะหัวมอนและยัดกระสุนเข้าปากมอนไว้ทุกคน มันเป็น อะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ในภาค World มาแล้วอะแล้วมันได้เล่นแล้วอะเฮ้ย เราติด combo นี้ไปแล้ว แต่ก็อย่างที่ว่าเนาะถ้าเอาแบบนั้นมามันก็เหมือนกับไปเล่นภาค World อะเอามาทำไมวะ แต่ก็ลุ้นอยู่นะครับว่า ดี แอล ซี ของภาคนี้ในอนาคตจะมีอุปกรณ์ใหม่ๆ ให้เราได้เล่นแล้วว้าวเหมือนตอนเป็น Iceborne เรื่องสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะ พูดเลยก็คือ ผมรอลุ้นเนื้อเรื่องมากว่าเนื้อเรื่องตอน beta test กับเนื้อเรื่องตอนตัวเต็มเกมมา มันจะเปลี่ยนไปไหม หรือจะมีเส้นทางการเดินเนื้อเรื่องยังไง เพราะว่าถ้าเป็นเส้นทางแบบเนี้ยถามว่ามันดูว้าวไหม เอาจริงๆมัน สำหรับผมมอนฮันอะเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้ว้าวอะไรอยู่แล้วแหละ แต่ว่าพอเป็น Open World แล้วอะผมก็มีความคาดหวังหน่อยนะ เพราะมันคือภาคใหม่ด้วย ซึ่งถ้าจะเป็นเนื้อเรื่องแบบนี้เลยก็ไม่ว่าครับ มันก็ดูสนุกดี แล้วก็รออีเวนต์หรือมอนต่างๆ ที่เรายังไม่เห็นอีกเยอะเลยนะ อยากรู้เลยว่าจะมีอีเวนต์อะไรแปลกๆมาอีก ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการ review เกม Monster Hunter Wilds Beta Test ทุกคนได้ฟังแล้วเป็นไงบ้างครับ เนื้อหาแน่นไปไหม หรือขาดตกบกพร่องตรงไหนหรือเปล่า คอมเมนต์มาคุยหรือบอกกันได้นะครับ ว่าอยากรู้เรื่องอะไรอีก หรืออยากให้ปรับปรุงตรงไหน บอกกันได้เลย ผมยินดีรับฟังครับ ต่อมาคนที่ต้องการร่วม beta test ครั้งนี้ถ้าเป็น พี ซี เริ่มได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับ โหลดเกมได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ผ่านระบบ Steam อย่าลืมมาทดสอบกันเยอะๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนเล่นเกมให้สนุก และอย่าลืมแปรงฟันก่อนเข้านอนสำหรับคลิปนี้ แว่นกลมไปก่อนนะครับ บาย